เบ้าถึงบ้านแล้ว เลิศสมันแตนเลยรถใหม่น้องแตงไทย บ่ มื้อนี้วันเกิดแม่ บ้านนี้ได้รถใหม่มาสมาชิกใหม่พุ่นน่ะเบ้าเลิศสมันแตนเลยมื้อนี้วันเกิดยายชมพู่ได้มื้อนี้ ได้สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่เข้าบ้านพุ่นน่ะ เลิศสมันแตนเลย เลิศบ่ งามบ่ เบิ่งล้อโอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งเอา อัน มีคนอยู่ สามคนแต่ว่าคนขับ <laughs> สองคนว่ะ มันบ่มีหม่องจอดได้บัดที่นี่รถ มันละเลิศสมันแต่นบ่มีหม่องจอดพี่น้องเอ้ย <laughs> รถน้อยจอดบางหัน มารถน้อย จอดบางหันเพราะว่ามันบ่มีหม่องจอดไง มีอยู่สี่คันหมดได้บัดที่นี่รถนะมันละเลิศสมันแต่น <laughs> อันนี้รถน้อยจอดไปเดียวดายเลยเพราะว่าอัน รถมันเต็มแล้วเห็นบ่ เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้รถคันนี้ของน้องแตงไทยก็สิจอดไว้นี่ล่ะนี่ข้างนอก มันเลิศสมันแต่นเลย เปลี่ยนกันขับ เปลี่ยนกันขับพี่น้อง งามบ่ โอ้ยงามคักงามแน่ เพิ่นเปิดอันข้างในแม่เปิดแล้วล่ะลูกล่ะ เบ้า เฮ้อเหมือนแม่เลยนี่เดี๋ยวสิเบิ่งข้างใน สิเบิ่งข้างในก่อนอุ้ยต้องเข้าไปแบบว่า เบิ่งไอ้มองนี่ เบิ่งมองที่น้องขับนะลูกละ มา เพิ่นอ่ะโอ้เพิ่นเปิดกับนี่ให้แม่โอ้ แล้วก็ ใส่รีโมทคอนโทรลเพิ่นมันเลิศสมันแตนเพิ่นน่ะ อันนี้ของแถม <laughs> อันนี้ของแถม มีหมวกพร้อมมีนี่พร้อมมีแล้วชาร์จอหย่างแบตเตอรี่พุ่นน่ะโอ้มันแบบว่า มันใหญ่ขนาดนี้นี่ โอ้ยพุ่นน่ะ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้
ปุ่น
บ่ บ่งามบ่
ไปเข้าไลน์ปุ่นก็ได้
เอาแม่เข้าอะไรนี่โอ้มีดอกไม้ก่อนเดี๋ยวเข้าอะไรนี่เข้าอะไรนี่สิได้เห็นดอกไม้ เห็นบ่ นี่ นี่พุ่นน่ะโอ้ประตูแม่เซ็กซี่ขนาดเลย พุ่นน่ะประตูเซ็กซี่ เซ็กซี่มากพุ่นน่ะมีดอกไม้พร้อม พุ่นน่ะ โอ้ว้าว ว้าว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 เซ็กซี่บ่ Sex bomb sex bomb you sex bomb บ่เลยจะมันแต่เลยพุ่นน่ะ โอ้ย เซ็กซี่บ่บัดทีนี้พี่น้องเบิ่งสุคน เลิศสมันแตนวันนี้วันเกิดฉันเธอฉันได้สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้าน เฮงเฮงนะลูกหลาเด้อเฮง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 นะลูกเด้อ คุณคูณเด้อคุณคูณอยู่ดีๆคุณคูณเด้อลูกเอ้ยสมาชิกใหม่ลูกสาวหลาแม่เด้นี่อันนี้เป็นลูกสาวหลาเด้นี่ไปเลย ล็อกไว้ลูก นั่นน่ะ สิขับไหวบ่ละรถนี่ แต่มันคือมีหลายคันแท้มีคนขับแค่สองคนพ่อใหญ่กับน้องแตงไทยยายชมพู่ขับรถบ่เป็น ยายชมพู่ขับรถบ่เป็นพี่น้องดอกไม้นี่กำลังสิออกแล้วนี่เห็นบ่ ดอกไม้นี่กำลังสิออกแล้ว ดอกไม้งามบ่ติดกล้องได้เห็นบ่ เห็นกล้องวงจรปิดบ่ เห็นบ่เห็นบ่ กล้องวงจรปิดอ่ะ บ่เลือดสมันแตนเลยหน้าบ้านก็ปิดวะกล้องวงจรปิด นี่มีกล้องพร้อม บ่ กล้องอยู่หน้าบ้าน กล้องนี่เต็มเลยอยู่รอบบ้านหลังบ้านหน้าบ้านเต็มหมดเลยนี่คันน้อยๆนี่ คันน้อยๆมาจอดได้มึงนี่เพราะยังบ่เพราะว่ามันในโรงรถมันเต็มแล้วไง โรงรถมันจอดได้แค่สองคันไงโรงรถจอดได้แค่สองคัน มาที่อันของน้องนางไทยคันที่สาม จอดข้างนอก วันนี้รถนี่คันที่สี่จอดมึงนี่บ่มีหม่องจอดมันละเลิศสมันแตนบ่ พี่น้องเอ้ย เลิศบ่ พุ่นน่ะดอกไม้งาม ดอกไม้งามอีหลี เดี๋ยวสิไปกินอัน อาหาร สิไปกินอาหารอันเที่ยงวันเกิดยายชมพู่ได้มื้อนี้วันเกิดอายุ52ปี เฒ่าขึ้นอีกปีพี่น้องเอ้ย เฒ่าขึ้นอีกปีเบิ่งดอกไม้งามค่ะโอ้ดอกไม้ฝนที่ตกมื้อเช้านี่พากันออกไปเอารถฝนตก วันนี้พอฮอดหม่องอัน พอฮอดหม่องบริษัทอันรถเบนซ์ฝนหยุดไหมอุ้ยฝนละเป็นใจ มีกล้อง มาสิให้เบิ่งกล้อง นี่ก็เป็นสวนครัวบักนาวเก็บกินใกล้สิหมดแล้วบักนาวก็ได้ มามันละเลิศสมันเตียน เห็นบ่กล้องวงจรปิด ผู้ใดมาบ้านยายชมพู่โดยบ่รับอนุญาตนี่บ่ได้เด้เห็นกล้อง ถอยจากได้เด้บอก <laughs> เห็นกล้องถอยจากได้กล้องมีสมองจะบอกให้ กล้องมีสมอง มามันละเลิศสมันเตียนเลยพุ่นน่ะเบิ่ง อันในสวนครัวสวนบ้านดอก อันนี้ <laughs> อัน <laughs> บักซีดา บักซีดาอันนี้ห่อไว้เห็นบ่ บักซีดาพี่น้องเอ้ย ต้นน้อยๆนึงดอกมันกำลังเป็นหน่วยปีแรก <laughs> บักซีดาแค่ ดอกไม้เห็นบ่ ให้เบิ่งดอกไม้ก่อน ดอกไม้ดอกไม้ ไม้พี่น้องบ่ทันได้ออกดอกบางอันก็ดอกบางอันก็บ่ทันได้ออก อันนี้เป็นต้นพริกกำลังสิออกพี่น้องพุ่นน่ะฝนน่ะ มืดมาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิดเห็นบ่ มันเลิศสมันแตนเลยเห็นบ่พุ่นมาทางนี้อันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิดเห็นบ่ เห็นบ่กล้องวงจรปิด มีสุหม่องสุบอนสุมุมเด้สิบอกให้เห็นบ่น่ะ เห็นบ่